สวัสดีครับ วันนี้ช่องเชฟพงฟินแลนด์นะครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้จะนำเสนอเมนูลาบเป็ดครับ ที่เห็นนี่ก็คือ เครื่องสมุนไพรครับ เราจะนำมาทอดก่อนครับ มีข่าตะไคร้ กระเทียมครับ แล้วก็หอมแดงครับ แล้วก็จะทอด ให้กรอบแล้วก็หอมครับ แล้วก็จะไปผสมเป็นวัตถุดิบ ในลาบเป็ดครับ ที่เราใส่แบบนี้ก็คือ เป็ดเขาก็จะมีกลิ่นฉุนกลิ่นแรงหน่อยครับ เราจะ ต้องใส่นี่ครับ ใบมะกรูดทอดแล้วครับ นี่ครับ เราก็ใส่ พริกแห้งลงไปครับ เพื่อความ ให้รสจัด พริกแห้งทอดกรอบครับ เราใส่รวมกันไปเลยครับ ลาบเป็ดก็จะมีหลายสูตร ลาบเป็ดอุบลอุดร ก็แล้วแต่จะตั้งชื่อครับ ถ้าลาบแบบธรรมดาก็ ก็ทำได้ครับ แบบทั่วไปเหมือนลาบหมูลาบอะไร นะครับ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้ เครื่องสมุนไพรเรากรอบแล้วก็มีกลิ่นหอมครับ เป็ดที่ใช้ก็คือเป็ดสดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเราก็ต้องมาเลาะ นี่ครับ เป็ดเลาะมาจาก เป็นตัวแล้วครับ เรามาสับ นี่ครับ แล้วก็ เอาลงมาคั่วเลยครับ ใช้กระทะเดิมครับ ใส่น้ำมันนิดหนึ่งครับ น้ำมันจาก เครื่องสมุนไพรที่เรา ทอดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เหยาะน้ำซุปลงไป เพื่อจะให้ไม่แห้งครับ รสชาติก็จะได้ กลมกล่อมครับ ไม่แห้งจนเกินไป นี่ครับ ต้องคั่วไปเรื่อยๆครับ จนเนื้อเป็ดสุกครับ ก็ใช้เวลาไม่นาน นี่ครับ เนื้อเป็ดที่เรา คั่วก็ใกล้สุกแล้วครับ นี่ครับ เราก็มาดู วัตถุดิบนะครับ ก็จะมีเครื่องในนะครับ พวกเครื่องในใบมะกรูดทอด หนังเป็ดทอดครับ นี่ครับ สมุนไพรที่เรา ทอดเมื่อกี้นะครับ ที่ผ่านมา เราพักไว้ครับ เตรียมที่จะเอามา ผสม ในเป็ด ที่เรากำลังคั่วอยู่ครับ คั่วหรือรวนนะครับ นี่ครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เนื้อเป็ดสุกที สุกได้ดีครับ เสร็จแล้วเราก็จะ นำมาปรุงครับ ใส่มะนาวครับ นี่เราใช้ มะนาวสดครับ บีบลงไปแล้วครับ ก็เหมือนลาบทั่วไปครับ แต่ต่างตรงที่เราใช้ สมุนไพรทอดกรอบครับ จะทำให้ พอผสมไปแล้วจะทำให้มีกลิ่นหอม น้ำปลามะนาวครับ ผงชูรสนิดหน่อยครับ ขาดไม่ได้ครับ ถ้าไม่ใส่รสชาติมันก็ มันก็แปลงๆครับ มันไม่ ไม่นัวนะครับ พูดตามภาษาอีสาน นี่ครับ พริกป่น พริกป่นข้าวคั่ว เครื่องใน วัตถุดิบที่เราเตรียมที่จะ เอามาผสม กับลาบเป็ดครับ นี่ครับข้าวคั่วเราก็โรยลงไปเลยครับ พริกทอด ใบมะกรูดแล้วก็ เตรียมไว้แล้วครับ ใส่ใบมะกรูดซอย ใบมะกรูดสดแล้วก็ใส่นะครับ นี่ครับ สูตรเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ สมุนไพรทอดกรอบ แล้วก็จะใส่ลงไปเลยครับ นี่ นี่ครับ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ หนังเป็ดทอด ใบมะกรูดทอดครับ เรา ผสมลงไปเลยครับ เครื่องในครับ ตับ กึ๋นครับ เพิ่มความอร่อย เพิ่ม มีหลากหลายครับ ถ้าเป็ดล้วนๆมันก็ เราจะได้กินแบบหลากหลายแบบ ความนุ่มของตับของ เนื้อเป็ดครับ นี่ครับผักสด สะระแหน่ หอมแดง ผักชีฝรั่งครับ เราใส่ลงไปเลยครับ ลาบเป็ดของเราก็เสร็จ เรียบร้อยครับ นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ นี่ครับจะทำให้ เพิ่มความ ผักสดครับ เพิ่มความ เราจะได้เคี้ยว ผักสดความหอมของผักสดผักชี ชีฝรั่งต้นหอมอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นสมุนไพรหมดครับ นี่ครับลาบสูตรนี้ก็จะออกแห้งๆครับ เราจะไม่ เป็นแบบน้ำแบบ เป็นลาบสมุนไพร ออกแห้งๆครับ นี่ครับลาบเป็ดเราก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับน่าทานมากครับ ลาบเป็ดสมุนไพรบายเชฟพงครับ เชฟพงฟินแลนด์ครับ มาทานด้วยกันครับ ลาบเป็ดถ้าทำให้อร่อยจริงๆมันต้องมันจะใช้เวลานานครับ เพราะว่าเราเตรียมเครื่องเยอะ แต่ว่าเพื่อความอร่อยนะเราก็ต้อง เราอยากกินของอร่อยเราก็ต้องทำถึงจะใช้เวลานาน ไปบ้าง นี่ครับเราก็เตรียมถาด ทานได้ครับ ตักทาน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจัดแต่งจานให้สวยงามครับ นี่ครับ จะเห็นว่ามีใบมะกรูดทอด พริกทอด เราก็ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทานกันครับ ลาบเป็ด อาหารบ้านๆครับ ลาบเป็ดทอดกรอบสมุนไพรครับ ท่านใดอยากทำตามก็ ทำได้ครับ เพื่อความอร่อย
บักแตงฟินแลนด์แซ่บแซ่บเด้ หวานตัว
ได้กินคนเฮ็ดนี่ล่ะบักแตงคนเฮ็ด
อือหือ เฮ้ไอ้ไผเห็นโอ้เชฟพงบ่ฟินแลนด์บ่ ลาบเป็ดนี่บ่
ฝากติดไลค์ติดตามตัว
อื้อหือ บ่แซ่บปานนี้ก็มีบ่บ่หยอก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 แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ
ครับเมนูลาบเป็ดครับวันนี้
เบิ่งโลด
มาเด้อพี่น้อง
ไงแซ่บบ่แซ่บเบิ่งเสือโลดนะ
ลาบเป็ดอุดรคนอุดรกินครับ
เออ เออ